พึงพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ การที่จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ได้ อาศัยสติ สัมปชัญญะ เป็นเครื่องประคับประคองไว้ ถ้าไม่ได้อาศัยสติแล้วจิตใจนี่ ย่อมเลรวนไปทั่ว ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เลย รวมจิตใจของ
ดาโสติ ภาวันตุเต
พึงพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ การที่จิตใจมันจะตั้งมั่นอยู่ได้ อาศัยสติ สัมปชัญญะ เป็นเครื่องประคับประคองไว้ ถ้าไม่ได้อาศัยสติแล้วจิตใจนี่ ย่อมเลรวนไปทั่ว ตั้งมั่นอยู่ไม่ได้เลย กิเลสมันจูงไปตามประสงค์ เพราะฉะนั้นการที่เรามา ปฏิบัติธรรม กันนี้ก็หมายความว่าเรามาฝึกสตินี่แหละ สติแปลว่าความระลึกได้ ในสติในที่นี้หมายเอาระลึกเข้ามาที่กาย ระลึกเข้ามาที่ใจ สัมปชัญญะความรู้ตัว รู้ว่า ตนกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนี้ ในขณะนี้ตนกำลังนั่งสมาธิอยู่ กำลัง น้อมใจลงสู่ความสงบ ไม่ใช่เวลาทำการงาน ไม่ใช่เวลาคิดอ่านการงานต่างๆ นั่นเป็นหน้าที่ของสัมปชัญญะ จะรู้สึกตัวอย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วมันก็ สติก็กำกับจิตไว้เรื่อย ไม่มันคิดส่งสายไป ตามการงานต่างๆบ้าง ไม่มันคิดเกี่ยวข้องกับบุคคลบ้างอะไรหมดนี้ ห้ามจิต ไว้เรื่อยไป เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออก พร้อมด้วยสติห้ามจิตไว้พร้อม อย่างนี้นะจิตมันจึงจะสงบตั้งมั่นลงได้ ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ จิตจะสงบไม่ได้เลย หายใจเข้าก็กำหนดรู้ รู้ว่าจิตตั้งมั่นอยู่สงบอยู่ หายใจออกก็กำหนดรู้ รู้ว่าจิตตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปทางอื่น หรือว่าจิตฟุ้งซ่านก็รู้ รู้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ อย่างใดมันเกิดขึ้นเราก็รู้อย่างนั้น ความคิดก็สักแต่ว่าความคิด ที่ท่านเรียกว่าธรรมารมณ์นั่นนะ ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนอะไร ก็เตือนตนเข้าไปอย่างนั้น ความจริงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ความคิดมันจะมีตัวอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่มีตัวมีตนอะไร แต่เมื่อจิตมันหลงแล้วมันเข้าใจผิด คิดว่าความคิดนั่นเป็นตัวเป็นตน คิดหาเงินหาทองอย่างนี้ เข้าใจว่าความคิดนั้นเป็นเงินเป็นทองไปจริงๆ เนี่ยนะ ได้เงินได้ทองมา ตามสังขารที่มันปรุงแต่งสัญญาความจำหมาย เลยสำคัญว่าตนจะได้เงินได้ทองมาจริงๆ นี่แหละเรียกว่า มันขาดสัมปชัญญะ ความใคร่ครวญ ความกำหนดรู้ ความเลือกเฟ้นความคิดความนึกตัวเอง ดังนั้นเราต้องกำหนดรู้รู้จักเลือกเฟ้นความคิด เรา เมื่อเราคิด ไปในทางที่มันถูกต้องแล้วมันก็ไม่เดือดร้อนอะไรจิตใจ เช่นอย่างบริกรรมพุทโธอย่างนี้นะ ถ้าพุทโธนั้นให้กำกับอยู่กับจิตอย่าส่งออกไปข้างนอก จิตมันก็ไม่ไปไหนอ่ะมันก็อยู่อย่างนี้นะ หรือเราดำริ เรื่องดูร่างกายสังขารอย่างนี้นะ ร่างกายนี่มันเป็นของเราจริงหรือไม่ใช่ของเรา เรากำหนดเพ่งอยู่ภายในนี่ดูอยู่ มันก็เห็นชัดเลยว่าไม่ใช่ของเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ ความคิดอันนั้นมันก็ไม่ฟุ้งซ่านไปทางไหนอ่ะ เมื่อเห็นร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราของเขาแล้ว สิ่งอื่นนอกร่างกายนี้ออกไปมันก็ยิ่งแล้วยิ่งไม่ใช่ของเราของเขาอะไร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกอันนี้แล้วก็แตกดับอยู่กับโลกอันนี้ ไม่ไปไหน บรรดาสรรพรูปทั้งหลาย จะเป็นรูปสัตว์ที่มีวิญญาณครองก็ตาม เป็นรูปที่ไม่มีวิญญาณครองก็ตาม รูปที่ไม่มีวิญญาณครองน่ะมีเยอะ นับเอาตั้งแต่เงินทอง ผ้านุ่งผ้าห่ม ที่อยู่ที่อาศัย มูนี้ออกไปนะ มันล้วนแต่รูปที่ไม่มีวิญญาณครองทั้งนั้นเลย ฉะนั้น <coughs> สับบังรูปังรูปทั้งหมดก็สักว่าแต่รูปเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโซหมัสมินั่นไม่เป็นเรา นะเมโซอัตตาตินั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา พระพุทธเจ้าสอนไว้ในอนัตตลกนสูตรนะนั่นนะ ต้องให้ดำริอย่างนั้นเตือนใจของตนอย่างนั้น เพราะใจนี่มันหลง สิ่งต่างๆในโลกนี้เริ่มตั้งแต่ร่างกายนี่เนี่ยออกไป มันหลงสำคัญว่าเป็นของเราของเขามานับชาติไม่ถ้วนแล้ว มาหลงกันอยู่เนี่ยเกิดมาชาติใดก็ได้ เพราะฉะนั้นมันถึงได้ มา เกิดมาแล้วต้องมาสร้างบ้านสร้างเรือน ต้องมีเมียมีลูก ขึ้นมา อ้าวนั่นเมียเรานั่นลูกเรา มันถือมั่นอยู่งั้นแหละจนวันตายนู่น มันก็ยังถือว่า เราจะตายพรากจากลูกเมียจากลูกเราเมียเรา นั่นความหลงอันนั้นนะ อย่าว่าแต่มันจะหลงอยู่ ในเมื่อเวลายังปกติอยู่นี่เลย เวลาจวนจะสิ้นลมนั่นก็ยังว่าของเราอยู่ นี่ลองพิจารณาดูให้ดี ไอ้จิตที่มันหลงอย่างนี้มามันนับชาติไม่ถ้วนแล้วที่ล่วงแล้วมา มาวันนี้เราได้มา ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว แล้วเมื่อมาภาวนาเพ่งพิจารณาดูนะ มันก็เป็นความจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดง ว่าทุกสิ่งไม่ใช่ของเรา เรามาน้อมจิตใจให้เห็นไปตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ อย่าเห็นไปตาม ที่ตนเคยเห็นมาเคยยึดเคยถือมา ไอ้ที่ตนเคยเห็นเคยยึดถือมามันไม่ถูกมันผิดทาง มันเป็นอุปาทาน ถือมั่นในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละล้ำไป เมื่อตายไปแล้ว อุปาทานความยึดมั่นในรูปในนามอันนี้ยังมีอยู่ มันก็เป็นตัวกรรมนำให้ไปเกิด กับรูปกับนามอันนี้แหละอีก เกิดมาแล้วก็มาเผชิญกับความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอยู่อย่างนี้แหละ ชาติใดภพใดก็ดี ถ้าว่ามีความสุข ก็เป็นความสุขชั่วคราวอย่างที่เคยพูดมา เวลาใดโรคภัยไม่เบียดเบียน กินได้นอนหลับ แล้วถือว่ามีความสุขสบายดี เวลานั้น สำหรับคนหนุ่มคนสาวแล้วสนุกเพลิดเพลินซะเต็มที่ นึกว่าตนจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายง่าย นี่แหละ ในขณะที่เพลิดเพลินมัวเมา ไปในกามคุณเช่นนั้นนะ ก็ไม่ได้ ทำบุญกุศลอะไร ไม่ได้ทำความดีอะไร ใจมีแต่ไปจดจ่ออยู่แต่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ที่ตนรักใคร่พอใจต่างๆนั้น มีแต่แสวงหาสิ่งที่ตนต้องการ นั่นโดยส่วนเดียว ไม่ทบทวนหวนนึกเข้ามาดูชีวิตเนี่ย มันจะไปกันได้แค่ไหน มันจะอยู่ไปได้สักกี่วันกี่ปีกี่เดือน มันไม่หวนมาคิดคำนึงถึงเรื่องคนเราส่วนมาก ส่วนมากมันเป็นอย่างนั้น ไม่ได้คิดคำนึงถึง เพราะมันไม่คิดคำนึงถึงชีวิตอันมีประมาณน้อยนี่นะ มันจึงได้มัวเมาประมาทไม่คิดสร้างบุญสร้างกุศล ให้แก่กล้าขึ้นในตน แทบจะไม่เชื่อว่าบุญกุศลจะ นำตนให้พ้นทุกข์พ้นภัยในสงสาร มันไม่ได้คิดเลยคนส่วนมากนะเป็นอย่างนั้น มันคิดเห็นแต่เงินนู่นนะจะทำตนให้พ้นทุกข์ไปได้ ดิ้นหาแต่เงินแต่ทองกันอยู่งั้นนะ ไม่หาบุญนะ แต่ว่าคนบางคนบางพวกนะ มันตื่นตัวได้รู้ตัวได้ ก็แสวงบุญนะ เหมือนอย่างคนทุกวันนี่นะ ทางคมนาคมมันสะดวก เมื่อพิจารณาเห็นว่า ที่ไหนเป็นเนื้อนาบุญอันดีงาม ก็ไปหว่านพืชคือให้ทานลงในที่นั้น จะใกล้ก็ไม่ว่าไกลก็ไม่ว่า เพราะว่าทาง รถทางลามันไปได้แม้แต่ปาก ภูเขาเราก็มันก็เขาก็ทำไปถึง อันนี้ แสดงถึงความตื่นตัวของคนบางคนบางพวก ก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะว่า ไม่ไว้ใจในชีวิต ไม่ทราบว่าความตายมันจะมาตัดรอนเอาเวลาไหน รู้ไม่ได้เลย บางคนก็ไม่ทันได้ รู้ตัวเลย ความตาย มันแทรกเข้ามาทันทีเลย อย่างที่ ล่วงแล้วมานั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นบทมัน บางคนนะ มันก็ ตายอย่างรวดเร็วก็มี บางคนก็นานตายเจ็บไข้ได้ป่วยทรมาน ไปนานกว่าจะตาย ถ้าผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยลงไป นานไปแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญสุนทาน ได้เสวยแต่ทุกขเวทนาอยู่ ในใจ ผู้ที่ไม่ได้ภาวนานะ ผู้ได้ฝึกฝนอบรมตนไป ก่อนเจ็บป่วยไข้ก็ยังชั่วหน่อย ได้ภาวนาได้กำหนดรู้เท่า ได้กำหนดรู้เท่าสังขารร่างกายนี่ อยู่เสมอไป กันเมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยลง มันก็กำหนดรู้ได้วะนี่รู้เท่าได้ พออดก็อดพอทนก็ทน ไม่แสดงอาการทุรนทุรายเกินขอบเขต ไอ้ผู้ที่ได้ภาวนา ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ทุกข์นะเป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เท่า ไม่ใช่ละไม่ได้ ในเมื่อขันธ์ห้ายังมีอยู่ ตราบใด ทุกข์ก็มีอยู่ตราบนั้น ถ้าตนยังอาศัยขันธ์ห้านี้อยู่ตราบใด ก็เท่ากับว่าอาศัยทุกข์อยู่นั่นแหละ ดังนั้นเราก็ทำความรู้เท่า คนไม่ทำความรู้เท่า ทุกข์ หนักเข้าพอๆเข้าไป หาทางออกทางไหนไม่ได้ก็ฆ่าตัวตาย นั่นแหละคนไม่รู้เท่าทุกข์นะ ก็คิดสั้นนะคิดฆ่าตัวตายเมื่อตายไปแล้วเราจะสบาย ความเข้าใจอันนั้นนะที่จริงเข้าใจผิดนี้ มันจะตายอะไร มันจะสบายอะไรอ่ะ ไอ้ตนฆ่าตัวเองมันก็เหมือนกับตนไปฆ่าคนอื่นให้ตายนั่นแหละ เพราะตนเองก็เป็นสัตว์โลกผู้หนึ่ง ปาโนแปลว่าสัตว์มีชีวิตนี่นะ ปานะสั้นยิโตคนว่าจิตคิดจะฆ่า สัมมาวายาโมทำความเพียรที่จะฆ่า สัตว์นั้นให้ตาย และสัตว์นั้นตายด้วยความเพียรนั้น ไอ้ตนเองก็เป็นสัตว์โลก กับเขาผู้หนึ่งอย่างนี้ ตนเองคิดฆ่าตนเอง มันก็เท่ากับคิดฆ่าผู้อื่นนั่นเนี่ย ก็ฆ่าสัตว์นั่นเองเนี่ยพูดง่ายๆนะ แล้วมันจะได้สบายยังไงไปโลกหน้ากรรมเวรนี่มันก็ติดสอยห้อยตามไปนำไปสู่นรกอบายภูมินั่น พ้นจากนรกมา เอ้ากรรมนั้นมันยังไม่หมดมันก็ติดสอยห้อยตามมา